เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2022 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือฤทธิเดชของพระวิญญาณในท่าน ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ ให้พระวิญญาณทรงนำในคำพูด คุณผู้ฟังที่รักคะ เวลาที่เราจะพูดอะไร อย่าให้เราพูดออกมาจากเนื้อหนังของเรา เราจะต้องเป็นคนที่ตีสนิทอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ดำเนินชีวิตในความบาป ยินยอมพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ใช้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยไฟของพระเจ้า เต็มไปด้วยการเจิมของพระเจ้า เดินกับพระวิญญาณ ไม่ว่าจะคิดอะไร ทำอะไร ก็ให้พระวิญญาณทรงเป็นผู้ควบคุม และทรงนำชีวิต เป็นคนที่ดำเนินชีวิตในพระวิญญาณจริงๆนะคะ ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 14 ได้กล่าวไว้ว่า ด้วยว่าพระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงนำพาคนหนึ่งคนใด คนเหล่านั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า เพราะเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะคะ นั่นก็หมายความว่า พระวิญญาณจะทรงนำชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตส่วนตัว ครอบครัว ที่ทำงาน ที่คริสตจักร และทุกๆที่ที่เราไปนะคะ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 16 ถึงข้อ 18 ได้กล่าวไว้ว่า แต่ข้าพเจ้าบอกว่า จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนัง ขัดแย้งกับพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนัง เพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำ แต่ถ้าท่านทั้งหลายได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณ ท่านก็ไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ จะเห็นได้ว่าการดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังนะคะ ที่ไม่ให้พระวิญญาณทรงนำนั้นมีแต่จะเกิดผลเสียอย่างมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดและแน่นอนเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าพระวิญญาณอาจจะบอกกับเราไม่ให้เราพูดแต่เราจะพูด นั่นคือการงานของเนื้อหนัง และเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับการงานของพระวิญญาณ เมื่อเราพูดไปตามเนื้อหนังนะคะ สิ่งที่เราพูดอาจจะเป็นคำพูดที่ไปทำร้ายจิตใจ มากกว่าไปเสริมสร้าง และหนุนจิตชูใจต่อผู้อื่น เหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรงเตือนพวกเราว่า ความเป็นความตายอยู่ที่ปากและลิ้นของเรานะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสอนให้ชีวิตของลูกนั้นตีสนิทอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีชีวิตที่ยอมจำนน เชื่อฟัง และให้พระวิญญาณทรงนำ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูด เพราะคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญ ลูกรู้ว่าในความเป็นมนุษย์เราสามารถกระทำความผิดบาปได้ง่ายมาก โดยเฉพาะในสิ่งที่เราพูด และลูกทูลขอที่พระองค์จะทรงช่วยเหลือลูก ให้พูดแต่ในสิ่งที่พระวิญญาณนำเท่านั้น อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ